วันนี้จะพามาทำพุทราแช่บ๊วยค่ะ มีน้ำตาลน้ำเปล่า บ๊วยดอง สีผสมอาหาร เราจะใช้น้ำสองแก้ว บ๊วยดองแปดเม็ด น้ำตาลสี่ขีด สีผสมอาหารตามชอบค่ะ ผสมให้เข้ากัน แล้วนำไปตั้งไฟ เคี่ยวให้เดือดค่ะ เมื่อเดือดแล้ว พักไว้ให้เย็นก่อนค่ะ แล้วเรามาปอกพุทรากันค่ะ ปอกให้เกลี้ยงแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วล้างให้สะอาดค่ะ และนำมาคลุกกับน้ำบ๊วย ที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะได้บ๊วยแบบนี้ค่ะ รอทิ้งไว้สักสิบนาที ก็ลองชิมดูได้เลยค่ะ พุทราแช่บ๊วยลองทำดูได้นะคะ